สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะเราจะมาตรวจสอบพลังงานของจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิป สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศและต่างจังหวัด สมาชิกเพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่อง คลิปวันนี้เป็นคลิปตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะคะ จะเป็นดวงของคุณพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจักรวาลกำลังจะเปย์คุณเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใครมาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้ต้องรีบเข้ามาฟัง ต้องรีบเข้ามารับเอาพลังงานด่วนๆนะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่า ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ มูลราศีมีนราศีกรกฎ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ สำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้ มี วันที่ 5 9 1 14 8 19 16 แล้วก็ 18 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นนะคะ ไม่เป็นไร สำหรับใครผ่านมาก็สามารถเข้ามารับฟัง หรือว่ารับเอาพลังงานได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่พรหมยานที่เราจับไว้ จะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็พลังงานของ ครูบาอาจารย์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ เราได้ไพ่เทพศุกร์ ไพ่พระขันธกุมาร ไพ่พระพรหมฤาษี ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ และไพ่พญายมราชนะคะ พลังงานของเทพศุกร์เนี่ยเป็นพลังงานของเทพที่เกี่ยวกับในเรื่องของ โภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ และความรักนะคะ ก็จะหมายถึง ตัวของคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของความมั่นคง และในเรื่องของการเงินนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสมบูรณ์พูนสุขร่าเริงแจ่มใสสะดวก ทั้งกายและก็ใจนะคะ จะได้รับความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินและการงาน คนโสดมีโอกาสมีความรักนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องการงาน ไพ่พระขันธกุมารจะเป็นพลังงานของ บุคคลที่มีความอ่อนวัยนะคะ อ่อนเยาว์แต่มากไปด้วยประสบการณ์ ที่สามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆนะคะ จะมีประสบการณ์นะเกี่ยวกับในเรื่องการดำรงชีวิตในเรื่องการงานยุ่งวุ่นวายนะคะ มีความวิตกกังวลใจ นะคะ อายุไม่มากแต่มีประสบการณ์เยอะแต่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ มีความมุมานะอุตสาหะ มีความวิริยะภาคเพียรในการสะสางแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ มีสติปัญญา มีกำลังที่เข้มแข็งอดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ การเงินโดดเด่นนะคะ แต่ต้องแลกมาด้วย กำลังกายและกำลังใจ ไพ่พระพรหมฤาษีนะคะ จะเป็นผู้ที่ได้รับพรแล้วก็ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาเอ็นดู และก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน มีความสุขกายสบายใจและมีโอกาส เกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานสูงนะ เป็นคนโชคดีเรื่องการงานแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายเพื่อนร่วมงาน นะคะ จึงถูก นะเพื่อนเพื่อนหรือว่าใครๆแอบอิจฉาตาร้อนบ้าง นะคะ และพลังงานของท้าวเวสสุวรรณก็จะมีความโดดเด่น นะเกี่ยวกับในเรื่องของความเข้มแข็งความดุดัน ความเด็ดขาด กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนจริงใจจริงจัง มีจิตเมตตา ต่อบุตรและบริวาร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความเชื่อมั่น และจริงจังกับการดำรงชีวิต รู้จักอดทนอดกลั้น เข้าใจปัญหาได้เป็นอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็เป็นนักแก้ไขปัญหา นักบุกเบิกนะคะ เป็นคนที่ฉลาดแยบยล ผจญภัยนะคะ มีในเรื่องของความเก่ง แล้วก็มีจิตที่เมตตา มีในเรื่องของการที่ได้รับ การช่วยเหลือนะคะ เป็นอย่างดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ และไพ่พญายมราชนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของวาระสุดท้ายของชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะคะ จะต้องเหมือนกับว่าเมื่อสิ้นอายุขัยแล้วก็จะไป รอนะในเรื่องของการพิพากษาบาปและบุญนะคะ ที่เคยทำมาในอดีต นะ แล้วก็จะหมายถึงในเรื่องของการลงทุนธุรกิจการงานที่อาจจะเกิดการถูกคดโกง เอารัดเอาเปรียบ ล้มละลาย หรือว่าถูกเลิกจ้าง หรือว่าคดีความต่างๆ ก็ต้องระมัดระวัง นะ ปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ให้กำลังใจตัวเองนะ แล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนนะคะ อาจจะถูกแย่งชิงผลประโยชน์ แย่งชิงเรื่องของความดีความเด่นหน้าที่การงาน แต่ก็ต้องอดทน เมื่อผ่านพ้นไปได้นะ จะมีความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้นะ สิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณแล้วบ้าง นะคะ มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วบ้าง นะตอนนี้เวลานี้ พลังงานของคุณนะเป็น King of Swords นะคะ คุณก็มีการ สร้างกำแพงหรือว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบไม่ต้องการที่จะให้ใครล้ำเส้นชีวิตของคุณนะ คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความซื่อสัตย์ เป็นคนที่เที่ยงตรง รักความถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรที่ชัดเจน นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีในเรื่องของการไตร่ตรองคิดพินิจพิจารณาก่อนที่จะลงทุนหรือว่าลงแรงทำอะไรไปเนี่ย คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ เป็นคนที่มีความจริงจังเด็ดขาดนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ายึดมั่นถือมั่นนะคะ ในความคิดความรู้สึกของตัวเอง แม้นะคะ คุณจะทำธุรกิจการงานร่วมกับผู้อื่น แต่ก็มีในเรื่องของสติ นะ มีเรื่องของการที่ เรียนรู้ศึกษา หาข้อมูลนะคะ ก่อนที่คิดอยากจะลงทุนนะคะ ฉะนั้นพลังงานของคุณเนี่ย ไม่ว่าคิดจะเริ่มทำสิ่งใด นะ จงเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง หากต้องการนะ ขอคำช่วยเหลือขอการปรึกษานะคะ จากเพื่อนๆหรือว่าสังคมก็จะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลืออย่างแน่นอน ด้วยบุญญาบารมีที่คุณมีนะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ก็เรียกได้ว่าอีกไม่กี่เดือนคุณจะได้รับ นะความสำเร็จและก็ได้รับอิสรภาพนะคะ บางสิ่งบางอย่าง นะที่คุณคาดหวังไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จักรวาลกำลังจะเปย์เรื่องอะไรให้กับคุณนะ เปย์คือการให้ คือการมอบอะไรบางอย่างให้กับคุณที่มันควรค่าที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นสิ่งดีๆ เป็นโอกาสดีๆ เป็นความสำเร็จนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรที่คุณจะได้รับการเปย์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องแรกที่คุณจะได้รับการเปย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จักรวาล สามคทานะคะ การรอคอยของคุณรอคอยความสุขนะคะ การกินดีอยู่ดีมีความสุข การรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ถ้าหากคุณมีการลงทุนลงแรงนะคะ ทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบ เหมือนสร้างรายได้สร้างอาชีพ นะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ คุณมีการหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้าชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่มันไม่สำคัญนะหรือว่าการคาดหวังอะไรที่มันเหมือนกับว่าดึงรั้งคุณไว้นะคะ เมื่อคุณนะคะหันมาถึงเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้อาจจะเป็นเรื่องการงานการลงทุนนะการทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้อย่างแน่นอนนะคะมองไปในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะเพิ่มมากขึ้นหรือว่าหยิบจับธุรกิจการงานนะจาก อาชีพประจำอาจจะมีอาชีพเสริมหรือว่านะคะทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วสร้างรายได้ให้กับคุณ และคุณกำลังจะได้รับการเปย์ในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยอาจที่จะมีคู่แข่ง นะคะที่จะมาเหมือนกับขัดขวางความสุขของคุณขัดขวางในเรื่องของความสำเร็จของคุณนะคะขัดขวางในเรื่องของเป้าหมายของคุณเมื่อคุณนะคะมีความวิตกกังวลใจกับสิ่งนี้นะคะสิ่งที่มาขัดขวางคุณนะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะคะคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณไม่ว่าเขาจะคิดทำร้ายคุณในรูปแบบไหนก็ตามอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานขัดขวางผลประโยชน์ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าเลื่อยขาเก้าอี้ของคุณเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้สร้างความทุกข์ใจสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณมาตลอด สร้างความเครียดสร้างความกดดันให้กับคุณมาตลอดถึงเวลาแล้วที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณ จะนะคะถูกจัดการ The Judgment ถูกวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตจัดการนะให้เจอวิบากกรรมที่เขาจะต้องนะได้รับผลนะคะเพราะว่าเขาได้สร้างวิบากกรรมไว้กับคุณสร้างกรรมไว้กับคุณมากมาย จนสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนะคะเส้นทางชีวิตของคุณจะปลอดโปร่งโล่งสบายคาดหวังสิ่งใดมีความฝันเกี่ยวกับ ความสำเร็จนะคะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคุณจะได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถหรือว่าถ้าถูกขัดขวางในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างนะคะหนทางที่คุณจะทำจะปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ และคุณจะได้ นะคะ การเปย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จักรวาลก็จะเป็นในเรื่องของการได้รับการหยิบยื่นการช่วยเหลือนะจากลูกหลานหรือว่าจากหัวหน้างานจากบริวารนะคะที่จากอดีตเนี่ยคือเขาอาจจะเมินเฉยหรือว่าไม่สนใจคุณแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปลูกหลานบริวารของคุณหรือว่าเจ้านายของคุณนะคะที่เหมือนกับว่าไม่เคยมองเห็น ความสามารถของคุณไม่เคยมองเห็นคุณประโยชน์ของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไป เขาจะเห็นนะความรู้ความสามารถของคุณ เขาจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถนะคะ เปิดทางให้อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยนะ หรือว่าสิ่งที่คุณร้องขอ บางคนท่านอาจจะไปขอพรอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะได้รับการเปย์สิ่งนั้นทันทีนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลกำลังจะเปย์คุณ เปย์ในเรื่องของหากคุณเจอกับความวุ่นวาย สังคมที่วุ่นวายนะคะ หรือว่า สังคมที่เหมือนกับว่าปอกลอกคุณ สังคมที่เอารัดเอาเปรียบคุณ สังคมที่เหมือนกับ เรียกว่าไม่ให้ความยุติธรรมคุณในอดีตนะ คือแบบหากคุณมีการลงทุนทำธุรกิจการงานไปกับเพื่อนกับฝูง หรือว่าให้การหยิบยืมให้การช่วยเหลือใครไปนะคะ คนที่คิดร้าย คนที่หยิบยืมการเงินของคุณอ่ะเขานะคะ เหมือนกับว่าเขาจะเจออุปสรรค เขาจะเจอในเรื่องของความถูกบีบ ถูกกดดันนะ แล้วทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าคิดถึงคุณ นึกถึงคุณ คิดอยากจะเอาเงินมาคืนคุณ หรือว่าคุณลงทุนลงแรงไปแล้วเจอ เพื่อนที่เอารัดเอาเปรียบ คุณจะรู้ความจริงว่าใครที่เอารัดเอาเปรียบคุณ ใครที่เห็นแก่ตัวกับคุณนะ และคุณสามารถที่จะจัดการเขาได้ทันที หรือแม้กระทั่งในเรื่องของธุรกิจการงานที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ถูกคดโกงนะคะ กฎหมายจะลงโทษเขาทันทีนะคะ และก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปย์คุณเรื่องอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเปย์คุณจากคุณงามความดีที่คุณนะคะ เคยสั่งสมไว้ เคยมอบไว้ เคยทำไว้เมื่อครั้งในอดีต และคุณก็ยังมีการที่แบบเหมือน ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นมาตลอด สิ่งที่คุณเคยทำดีมาตลอดเนี่ย มันเหมือนกับว่าจะเป็นกำแพงนะคะ ป้องกันให้ตัวของคุณเนี่ยได้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหา นะคะ หรือว่าสามารถที่จะปกป้องชื่อเสียงและความสำเร็จและความสุขให้กับคุณได้ นะคะ มันเหมือนความดีคุ้มครองคุณอะนะคะ ใครที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ใครที่นินทาคุณ ชีวิตของเขาจะเจอกับความล้มเหลวนะ ความวิบัตินะ สิ่งต่างๆที่คุณเคยสูญเสียไปด้วยคำพูด ด้วยการกระทำของเขาณตอนนี้เวลานี้คนคนนั้นน่ะจะได้รับผลนะคะ แห่งความโชคร้ายนะคะ หรือว่า กรรมเหล่านั้นจะสะท้อนย้อนกลับ คนเหล่านั้นโดยที่ตัวคุณเนี่ย จะบริสุทธิ์นะคะจะได้รับ ความถูกต้องนะคะนี่คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะจัดการให้กับคุณนั่นเอง คุณเป็นคนดีมีความรักมีความเมตตานะเป็นคนเชื่อมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามยึดมั่นนะในความถูกต้องฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะกำลังที่จะทำให้คุณ ได้ พบโอกาสดีๆนะคะไปสู่เส้นทางของคุณไปสู่ความสำเร็จของคุณ ไปสู่ชื่อเสียงที่คุณนะคะอยากมีอยากได้นะคะและก็ประสบความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงนะที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะ มาจากสิ่งที่คุณอาจจะลงมือลงแรงทำไว้แล้วนะคะเป็นผลพวงเหล่านั้นจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าจากที่เคยขัดขวางถูกขัดขวางนะจากที่เคยเหมือนกับมีคู่แข่งนะคะ ที่มากมายจะทำให้ตัวของคุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ต่อจากนี้ไปคู่แข่งของคุณคนที่คิดร้ายกับคุณคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณนะเขาจะไปจากชีวิตของคุณ เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลจะดึงเอาความสำเร็จจะดึงเอาความสุขหรือว่านะคะใครที่คิดหวังในเรื่องของเนื้อคู่คนรัก นะคะคนที่เรารักหรือว่าชอบจะหันกลับมาสนใจเราจะหันกลับมามองเห็นนะคะ ความโดดเด่นในตัวของเรานะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะกำลังจะเปย์คุณในเรื่องของ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเห็นไหม ไพ่ The Hierophant กับไพ่ The World นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลพลังงานนะคะจะดึงเอาความสุขสมบูรณ์นะคะจากที่คุณเคยสร้างไว้ลงทุนไว้นะคะด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะจะทำให้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังมีบ้านมีครอบครัวที่มั่นคงนะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย และมีความสุขนะคะคนโสดก็จะมีความรักเข้ามามีสายเปย์เข้ามา ช่วยในเรื่องของการสร้างครอบครัวหรือว่านะคะใครที่ไปเคยไปขอในเรื่องของความรักนะความรักที่คาดหวังนะสถานะคู่ครองคนรักสถานะการแต่งงานนะชีวิตจะสมบูรณ์มากนะคะจากสิ่งที่คุณนะคะ เคยสร้างไว้ หรือว่าเคยทำไว้หรือว่านะคะความชัดเจนในเรื่องของความรักนะความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังจะเปย์คุณในเรื่องของ ใครที่เคยถูกปฏิเสธนะคะ ถูกปฏิเสธจากคนที่แบบเหมือน อาจที่จะ ทำให้เรานะคะ เรียกว่าไปตกหลุมรักหรือว่านะคะมีความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์เข้ามา แล้วท้ายที่สุดแล้วคนที่เขาปฏิเสธคุณน่ะ เขาเหมือนไปเจอคนที่ไม่จริงใจกับเขาอะนะคะ แล้วเขาจะหันกลับมาหาคุณ นะ เขาคนนั้นซึ่งเป็นคู่รักของคุณ เขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ด้วยความที่ตัวของเขาจะต้องกลับมาชดใช้ในเรื่องของการที่แบบทำให้คุณอกหักผิดหวังเสียใจ เขาจะกลับมาตกหลุมรักลุ่มหลงคุณนะคะ ด้วยความที่แบบหมกมุ่นนะ อยากได้คุณอยากครอบครองคุณ จากที่คุณเคยวิ่งตามเขาต้อยแต่ต้อย เขาจะกลับมาวิ่งตามคุณนะคะ แล้วก็คลั่งรักคุณในที่สุดนะคะ โดดเด่นในเรื่องความรักเนาะ โดดเด่นในเรื่องของการสร้างครอบครัว โดดเด่นในเรื่องการเงินนะคะ ฉะนั้น จักรวาลจะเปย์ความรัก เปย์คู่รักคนรักให้คุณ จักรวาลจะเปย์เงิน เปย์ทอง เปย์ความสำเร็จ เปย์ความสมบูรณ์แบบให้กับคุณ นี่คือพลังงานของนะคะ คนที่มีในเรื่องของการที่แบบโสดนะ พลังงานของคนโสดจะมีคู่รักคนรัก แล้วก็พลังงานของคนที่มีครอบครัวก็จะมีในเรื่องของความสมบูรณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมากขึ้น หรือว่าใครที่ถูกหลอกนะคะ ให้ผิดหวังในเรื่องของความรักก็จะเจอคู่แท้รักแท้ที่จะมาเกื้อกูลสนับสนุนคุณนั่นเอง กด Subscribe รับเอาพลังงานด้วยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ